วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้ผมกลับมามีสาระอีกแล้วครับ ผมมีสาระดีๆมานำเสนอ ในครั้งนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับสาระดีๆกันดีกว่า เราเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย เราจะเจอกล้องเยอะแยะมากมาย จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยตัวกลางตัว อันนั้นแหละ คืออย่างนี้ คือกล้องหลักๆเนี่ยที่ตากล้องส่วนใหญ่ใช้ในการถ่ายงานแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยจะมีอยู่2แบบใหญ่ๆ แบบหลักๆเลยนะ แต่ตัวหนึ่งที่ใช้มากสุดเนี่ยนั่นก็คือกล้อง mirrorless คือต้องเท้าความงี้ก่อนว่ากล้องเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยมีอยู่2ชนิดคือ dslr และ mirrorless คือว่ากล้องที่เราจะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กประมาณนี้ เห็นไหมไม่รู้ กล้องที่เอามาให้ดูเนี่ยคือกล้องของรุ่น Canon ซึ่งกล้อง mirrorless เนี่ยด้วยความที่มันเป็น mirrorless มันจะขึ้นชื่อเรื่องความกระทัดรัด ทั้งด้านการจับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ พวกดีไซน์พวกนี้มันจะโฉบเฉี่ยวมากดู แล้วตัวของเจ้า mirrorless เนี่ยวิธีสังเกตเนี่ยก็คือขนาดกล้องเล็ก เล็กขนาดไหนเดี๋ยวเทียบไปดู ถ้าเทียบกับ mirrorless กับ dslr เห็นไหมว่ามันตัวใหญ่กว่าถ้าไม่นับเรื่องเลนส์นะ นี่ถ้านับแค่ตัว body นี่คือตัว body ของ mirrorless และนี่คือ dslr ซึ่ง2ตัวนี้การทำงานจะไม่เหมือนกัน ส่วนตอนเราเล่นกล้องแรกๆ เราควรซื้อรุ่นอะไรก่อน ถ้าเกิดว่างบน้อยเนี่ยให้ซื้อตัวของ dslr ก่อน แต่ว่าเราก็ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่ง เพราะว่ากล้อง dslr เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นกล้องแบบ manual ซะส่วนใหญ่ มันมี auto ไหมก็มีแหละ แต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้แบบ manual เพราะว่ากล้องของมันเนี่ยก็ราคาถูกกว่า mirrorless แล้วก็ตัวของกล้องเนี่ยจะมี body ที่กระชับกว่า แล้วก็ดูแบบมือโปรกว่า ส่วนกล้อง mirrorless เนี่ยจะเป็นกล้องที่ราคาแพงกว่า เทคโนโลยีมากกว่า ข้อเสียของมันมีไหม มีก็คือตัวมันเล็ก และอาจจะไม่มือโปร แค่นั้นละ เพราะฉะนั้น หมดประเด็นละฮะ